โอ้ย เป็นไหนมาไหนครับ ทางไหนกันลูกพี่ เอ๊ะ มื้อนี้มาเต็มยศอีกแล้ว ครับ ผู้ลานครับ สวัสดีครับ
ไปลาดตระเวนไกล
เออ
ลาดตระเวนไกลนี่บ่แม่นลาดตระเวนหยังเด้ เพื่อเข้าแทรกซึมหลังแนวข้าศึก ได้รับคำสั่งมาจาก
พี่โท แน่นอน
ฐานทัพเรือ USS SS USS USS ครับ เออ เขาไปแทรกซึม
โอ้
เกือบถอนตัวบ่ทันเมื่อคืนนี่
เป็นไงครับ
มามื่นอยู่ท่าหนองค้อม
เป็นยังไงครับ
ตกน้ำเกือบตาย บืนขึ้นคู ซาวใส่เคียสตันทัน
โอ้ย ใครอยู่ว่าเป็นเคียต้นหมา
เฮาก็ก่อนไป เฮาก็ไปหาครูบาอาจารย์เนาะ เพิ่นก็ให้ตะเกียงลางของขลังมา
เออ โอ้
คันบ่เอาไปก็สิเสียน้ำอกน้ำใจเพิ่น
แม่นหยัง ได้เหรียญหลวงพ่อบ่ หรือจังได๋
ได้เอามาวัตถุเหรียญเพิ่นหิ้งเลยเพิ่นสามหิ้ง
ได้หลายกว่านั้นบ่
สามหิ้งคืนนี่
เอ๊ะ มันจังแท้วะ <laughs> ที่โทษเสียเกาะบ่ครับนี่
เสียเกาะครับ เกาะหยังจักสิบอก
เกาะ
เกาะเคียสตันเมื่อคืนนี่ เกือบบ่อยู่ คันขาด
มันแล่นออกอยู่บ่ครับ
คันขาดแล่นบ่ออก แต่ว่าย่างมันเกือบตายว่าหั่น
เอ๊ะ มาคักมาเนี่ย ก็รุ่นใดเนี่ยล่ะครับนี่
โอ้ หลาย คันเว้าเรื่องรุ่นนี่บ่จบดอกมื้อนี้
ที่โท เออ ที่โท อันถอดลายพรางออก อันนี้เป็นลายหยังบัดนี้ อันนี้ลายพระ
มีลายพรางกับลายพราน ผมทหารพรานนะ
เออ
พรานผู้นั้นแล้วก็พรานใส่ผู้นี้
โอ้ สร้างมาอยู่ตัวเนาะ
มีหลายพรานนี่
แล้วหยังอยู่ข้างในอีกล่ะบัดนี้
ตัวนี้ก็พระเอง
อ๋อ อันนี้เป็นผ้ายันต์บ่
ผ้ายันต์เด้
เอ๊ะ มัน
เตียนถิ่นเจ้าแม่
เออ อันนี้สุดเยี่ยมเฮ็ดกับข้าวมานี่บ่
เออ นี่ ไปทางหุ่นก็มีผู้แสบผู้สาวคือกันเด้ ลางแนวค่ะ สุดยอดพง
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
สร้าง พกบ่ขาดได้นี่บัก
ได้ล่ำจักเทื่อบ่ล่ะครับ
นี่บักสร้าง โอ้ย
มันได้ล่ำ
กันแดดบ่ออกบ่แห้งอะเนาะพี่น้อง
บ่ มันเป็นหยัง มันหมู่
เว้ย บ่ได้ซักผ้าซักแพรมันหมู่ด้วยกันเนาะ เออ นี่
เออ
เอา สิ้นสุดภารกิจกลับมาหาพี่น้องได้ ลืมแคนว่านี่ลืมแคน เดี๋ยวรอบหน้าก็เด้อ
เออ ก็บ่ได้แคนมานำ
ลืมยังว่า เอา
โอ้
ลืมขึ้นจากท่าหนองค้อมเกือบตายเมื่อคืนนี่ฝนก็แห้งแห้งเมื่อคืนนี่
เออ มันเป็น
เขาลงมันบ่
มันเป็นจังได๋ เขาลง ก็ไม่ถามพี่กับน้อง มันฝากมาถามว่ามันใกล้สิตายง่ายบ่ก่อ มันเป็นตายั่งโดนบ่
คือสิได้ใส่ดอกเสียงไม้ขามเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
ช่วงมาแหน่จักหน่อยล่ะ เขานัดวันที่ 10 ไปตรวจอีกเจาะเลือดอีก
เออ เออ
แต่ยังดอกก็เคียงแรงครั้งเลย ของผมมันฉายาจันทร์พระเก บ่มีพระแท้ครับ มีแต่พระเก
เออ
เพราะว่าพระแท้อยู่พู้น
อยู่ไสครับ
อยู่นำเขาพู้น นำเซียนพระพู้น หยิบของเฮาปื้อบ่ได้หยิบอยู่เกล่ะ ผู้ลงเงือดชูหลายว่ะ โอ้ย ของเฮาว่ะ แท้วันใดก็ว่าเกเนาะ อ๋อ บ่เป็นหยัง
เออ เอา ฝากไว้ก็แล้วกันครับไอ้ทิดโหล
เอา ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายครับพี่น้อง
ไอ้ทิดโหลคนโก้หากินนำคนโง่ มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้แม่นบ่มี
บ่มีครับพี่น้อง